อ้าวเสียแม่ยายตุ๋ยเฮ็ดให้มันยากหยังกระรอกกระเรียชนะ
โอ้ได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลาย
บ่ได้บ่หลาย
เปรียบเสมือนว่าแม่ตุ๋ยนี่เป็นเจ้าของนา
อืม
แม่ตุ๋ยเป็นผู้หว่านข้าว้
โอ
ข้าวเหมิดทงเหมิดทาก็ขึ้นเล่าแม่ตุ๋ยเพียงผู้เดียว
อืม
แล้วแม่ตุ๋ยก็มาแจกพวกเฮากินผู้ละอิ่มผู้ละอิ่ม
อืม
ผู้อนุโมทนาก็ได้แค่ผู้ละอิ่ม
อืม
ผู้ใดเข้าหลายก็มู่ก็แม่นแม่ตุ๋ย
โอ้
นั่นละได้อยู่แต่ว่าได้บ่หลายเท่าผู้เฮ็ดผู้ทำดอกพระเจ้าค่ะ
โอ้เว้าจังเว้าให้เรานี่โมทนากับเจ้าตินบาลกับสุธาสีเราก็จะได้บุญแม่นบ่
แม่น
อ้าวคันสั่นเราก็สิโมทนาสาธุการนำเจ้าเด้อสุธาสีเด้อ
ในบุญกฐินครั้งนี้
อืม
ผู้ใดบุญหลายก็มูแม่นโยมแม่ตุ๋ย
โอ้
ได้เป็นผู้อันดับที่หนึ่ง
ตอนพ่อเรานั่งหนาเด้อแต่นะ
เอาแล้วอิ่มบุญเล่า
อี
ผู้ใดล่องลงมาที่สองคือไปหูบอ
ผู้ใด
คือแม่ครัว
โอ้
แม่ครัวนี่เป็นผู้ใดลำดับที่สอง
ว่ามันได้หลายกว่าหมู่ว่าแม่นบ่
บ่แมน
จากเดียวมาหอศีลมาเฮ็ดกนอนเนี่ย
ที่เอออันนั้นได้หลายอยู่หลายคนละอย่างว่าจะมาเหลียวเห็นเนาะฮะสุกข้อคนเลยเนาะ
เป็นจังสั่นเนาะ
เออแม่ครัวเป็นผู้ใดหลายอันดับสอง
โอ้อันดับสามละบาดนี้
อันดับสามแม่นหมู่เฮาเจ้าข่อยมาอนุโมทนา
เออ
แม่ครัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญได้พอเสร็จพอพระองค์
แม่นความเจ้าละสุธาสี
พระเจ้าพระสงฆ์ได้ฉันอิ่มฉันเต็มกะย้อนแม่ครัว
แม่ แม่น
พระนักเทศน์ได้ฉันแซ่บกะย้อนแม่ครัว
แม่น
พี่น้องได้กินแซ่บกินอิ่มกินเต็มกะย้อนแม่ครัว
โอ้
ได้ห่อกะย้อนแม่ครัว
ดี
แม่นนี่ล่ะบอนสำคัญเอาบัดนี้พอพระองค์อยากได้แม่นบ่
แม่น
เอาปรารถนาอธิษฐานโมทนานำผู้ขาเถิดพระเจ้าค่ะ
องราชาไทยจนพระไทยสิคิดต่อคือมีแนวขัดคอขอสื่อบุญกำบอนได้ให้เป็นล้านกำบองขายแลกเปลี่ยนเอากะบ่ได้ยืนกะตายขาเดียวแม่ตุยเอ้ยเที่ยวไปตามสั่งสองคนก บ่ยินยอมด้วย แถมสร้างมางวัวตั้งสิ่งขวางน้องหล่นบ่มีสนพ่อน้อยเหลือแห้งนางลอยวันสิ้นเสื่อไงได้บ่สมแม่นปาถนา อย่าประมาทเข้ามัดกานั้นเหยียบย่ำบ่สนใจเด้อแม่นเด้อ ยามยิ้วอิตาลายสิเอาหลังทั้งคนอย่าเหยียบยามคนจนอย่าลังแกเด็กน้อยเด้อคนพ้อยพลังวอนตอนนี้พระบาทเจ้าจักสิเว้าว่าจังใด น้อม ตินนาบานกะบ้องให้หันเป็นเนียวสุทาสีสมเป็นหญิงสุนารี ยอดคนพลังเยี่ยม ถ้าสงเงียบงามล้วนรู้จักใส่สำนวนสมควรย่องว่ามาดของบ่ขะน้องอีกด้วยเป็นยิ่งแท้แน่พระนาง มีศรัทธาก่อสร้างตั้งใจห่วมกวางกันทิน ตินนาบานกะใจคักเนจริงเป็นใจแท้มาแนะนำแมวใดโมทนาสาธุห่วมเจริญเป็นบทความจนได้เด็กหนุ่มน้อยปัญญายิงว่าเก่งการ ทางเอาถือยศสั้นนั้นทรงเกียรติศักดิ์ศรีคงบ่มีได้สมหวังได้รับผลบุญด้วย ถึงสิจนสิรวย คนเดินดินบ่บินได้ยนพาไปอย่าเบาใหญ่อย่าประมาททั้งจิตใจข้าวิดินยานท่านั้นตายหน้าซองบ่เห็น ตินนาบาน บ่แม่นเฮาเว้าเล่นอยากได้คักจึงเที่ยวหามเนี่ย เฮายินดีโมทนาพร้อมกล่าวสาธุการย้ำเนี่ย ไหว งาม งามสามครั้งอธิษฐานในบุญทรง ว่าสาธุ สาธุสาธุ
อนุโมท นานำกันเด้อ สาธุ
ให้แม่ตุ๋ยพร้อมเจ้าภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่วงศาคณะญาติในมือนี้ พี่น้องบ้านโพทองที่มาห่วมแม่ตุ๋ยในมือนี้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อทำบุญมหากฐินห่วมแม่ตุ๋ยแล้วเรียบร้อย แม่นไปเก็บเกี่ยวขานขายเขาให้ขายได้เทื่อละแสน อย่าได้ทุกข์ยากแค้นยามนอนนั่งสบายใจสิไปใส่มาใส่กว้างใจว่าเด้อเจ้า แม่นสิทำการสร้างทางพ้นปลูกปักทั่วให้มันเขียวของดัวนั้นผู้เพียเจ้าคิดหน่วงให้เฮ็ดดูทำดูจะเหี่ยวตายเด้อกูแห่งปลูกหมักแตงหมักเต้าหัวกระเทียมเจ้าผิดบัวทั้งแตงขวาเกลือหมักแข้งแตงเต้าอย่าเน่าตายเด้อแม่นเด้อ สนุกขายสนุกขาเงินมาตกดอกบอกว่าได้แท้ๆอย่าแปะปิ่นปิ้นเสียงนั่งฟังเทศดนดนจังสีเจ็บน้ำเอวน้ำเส้นนั่นมื่นเส้นเจ้าลาลอยโลกความเมียงพร้อมจอยอาอิวาตายทองมันยาต้องกะละวาเสา โลกนักเป่าโมลังไข่สันมาเรียงให้เจ้าเศร้าเสียเด้อโยมอย่าจมน้ำไม่หายสิ้นน้ำนาจินทันสร้างทั้งปัจจัยโยซอยท่านปัจจัยห่วมแม่ตุ๋ยเทือละสิบเทือละร้อยบุญกุมเจ้าก็กวมคุณพระพุทธไก่รวมประทังซอยงามพิบาลสงันทางโลกาสวงเศร้าเบาเนื้อ อีกจังหนึ่งเด้อให้ผู้ข้าเนาดำรงเนาของลาบเดินในเยินมันเจ้าเงินปีพร้อมแม่ตุ๋ยลูกหลานวงศาคณาญาติเจ้าภาพในมือนี้ ขานลาจากชาตินี้ไงไปเกิดอยู่กำสวรรค์ซื้อดาววันดึงวันแน่นเดือ ซึ่งในผลของท่านพร้อมสุธาสีน้อยทรงประท่านเวียนสอยเครื่องพลอยเงินเพชรนาคเป็นของฝากว่าไปเป็นของใส่วางเฮือน เอ้ยเว้นกรรมกว่าเคลื่อนเหินนางหายไปบริวารหญิงชายได้แบ่งปันไปหลายร้อย พร้อมเลยหน้าฝาทางเลยจัดสรรในบ้านไหลทั้งหมูหมาเป็ดไก่พร้อมหัวควายสร้างมานั้นแพ้พาเจ้าเสืออ่อน ว่ามีความเดือดร้อนคือก่อนเก่าข้าวหลังเบิกเงินทองในพระคลังราชทานไปหลายล้าน จัดพิธีแต่งงานให้ตินนาบานน้อยกำโสตาสีผู้งามของให้ได้เป็นแผ่นทองกันเดียวกันแต่มือนี้ให้แม่ใหญ่ตุ๋ย แม่บ้านเย็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านโพธิ์ทองเอ้ยพร้อมตินนาบานสุธาสี เป็นเศรษฐีในปีนี้ชาตินี้ในสมดาม ดังการใจนั้นลันเดอ สาธาน
ในตอนนั้นญาติโยม พ่อพญาก็ได้อนุโมทนาบุญ นำติณบาลสุทธาสี ว่าหมู่เจ้าทั้งสองคนนี้ช่างเป็นผู้มีศรัทธาเสียเหลือเกิน โอ้ยพ่อนี่อ่อนซ้อนนำเจ้าเด้อลูกหลาเด้อ เอาต่อแต่นี้เป็นต้นไปหมู่เจ้านี่เอากันได้บ่ เป็นผัวเป็นเมียกันได้บ่พอสิให้บ้านให้ที่ดินให้ข้าทาสบริวารและแก้วแหวนเงินทอง ว่าแล้วก็สมปรารถนาคุณพ่อคุณแม่ สุดท้ายก็เป็นเศรษฐีร่ำรวย บุคคลที่เห็นกฐินพระพุทธเจ้าตรัสว่าได้อานิสงส์ห้าประการ ประการที่หนึ่งกิตติสัทโธ เป็นผู้มีชื่อเสียง คันเฮ็ดกฐินนี่โอ้ยผู้ใดก็อ่อนซ้อนนำ ญาติโยม แม่ตุ๋ยมีแนวเล่นบ่มื้อแลงนี่
มีอิหยังบุ
มีหมอลำบ่
บ่
มีดนตรีแห่ติ
มีดนตรีน้อยๆดนตรีน้อยๆบ่แห่ดอก
ดนตรีน้อยอืม ติ บ่บ่แห่มื้ออื่นทีเดียวติ
ช่วยเขาไป
นี่ล่ะญาติโยมเอ้ย นี่คือเฮ็ดแขนแขน
เออแล้ว
ปัจจัยทายทานเพิ่นก็เอาเข้าวัดซื้อของเข้าวัด โยมเอ้ยคนที่สละเงินได้ฮอดสี่หมื่นห้าหมื่นเป็นแสนได้นี่ครอบครัวเดียวนี่ เป็นคนที่หายากอยู่เด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ บางคนคิดฮอดแต่แนวเละเหตุเล่นเป็นหลายพุ่นเด้ เออคันเว้าไปมันคือว่าเขาเนาะนี่พ่ออีแม่ บางคนนี่โอ้ยหมอลำว่าซั่นเจ็ดแปดหมื่นพุ่นเด้ ลำยามกลางคืน เอ้ รถแห่อีก บ่น้อยบาทน้อยตังเด้ แนวเล่นเป็นแสน โอ้เงินแสนหนึ่งคันแม่นเข้าวัดก็สิได้หลายอย่างอยู่เนาะอาจารย์พระครูเนาะ เออนั่นแล้ว เนี่ยบางคนก็คิดบ่พอนี่อันนี้บ่ได้ว่าไผเด้อนี่เว้าสู่ฟังเอ้ เว้าสู่ฟังว่าโอ้เป็นหยังคือคิดบ่พอ ก็ธรรมดาเนาะลูกหลานม่วนก็ธรรมดาละมันก็มีแน่มันก็ต้องเล่นแน่ละ ทางโลกบ่ให้ช้ำทางธรรมบ่ให้เสียบางคนก็เอาแต่ทางโลกโพดทางธรรม น้อยหนึ่งจังซี่ญาติโยม ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าเฮ็ดบุญกฐินแล้ว ไผก็อนุโมทนานำ ไผก็ดีใจนำญาติโยมเป็นคนที่มีชื่อเสียงเสียงนี่ก็ดังก้องดังไกลไปทุกทั่วสารทิศนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองญาติโยมเป็นที่รักของคนทั่วไป ผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็หอมเด้ แม่โยมแม่ตุ๋ยพร้อมครอบครัวลูกเต้านี่หลายคนที่ฮักสิหอม แม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์ก็ฮักก็หอมถือว่าเป็นแม่ออกคำ คำวัดคำว่า นางวิสาขานี่นางอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า เราหูว่าพระพุทธเจ้าขาดหยัง เราซื้อถวาย เราซื้อให้ เราซื้อถวายเลย หมู่เฮาเจ้าคอยด้วยกันนั่งอยู่นี่หนึ่งขันมีเงินแล้ว สองขันมีศรัทธาแล้ว ให้เป็นผู้ฉลาดศรัทธาคือนางวิสาขา ธรรมาสเก่านี่มันผูมันพังแม่ตุ้ยก็โอ้จังสั่นสื่อไม่สนอนี่เปรียบเสมือนผู้ฉลาดคือนางวิสาขาเด้อแม่เด้อนี่อันนี้บ่ได้ย่องเด้พี่น้องอันนี้เว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟังว่า บางคนไปวัดไปว่า เขาย้ายเนงอยู่บ้านไปวัดไปว่า เห็นหลวงพ่อซักผ้าสบงอยู่โอ้ยหลวงพ่อ อายุปานนี้แล้วก็ซักเองอยู่ดี โอ้ยขันบ่ซักจักไผสิซักให้ละแม่ออกมัน ใส่ผู้อื่นก็ย่านเขาบ่เฮ็ดให้โอ้ยจังสั่นฉันสิซื้อเครื่องซักผ้ามาถวายหลวงพ่อเด้อว่าซั่นว่า เราก็ได้ซื้อเครื่องซักผ้ามาถวายนี่เป็นผู้ฉลาด ผู้ลางคนไปกราบพระมับมับโอ้โต๊ะหมู่นี่มันขาดแก่กันขาดเชิงถูกเชิงเทียนตัวจังสั่นฉันสิซื้อเชิงเทียนมาถวายเด้อ ผู้ลางคนไปกราบพระมับมับเห็นตัวหมู่นั่นที่แม่นหกอยู่วัดก็บ่ปัดบ่กวดพระก็ได้ ขี่นกพิราบเอเล่ก็บ่ปัดบ่กวดอ้ายหลวงตาก็บ่ปัดแดงจะไปนอนได้นอนดีฉันเขาแล้วก็นอนตดโปดโปดอยู่นั่นต่างกันนี่พ่อแม่เออ นี่ล่ะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นผู้ฉลาดคันเฮ็ดแล้วทำแล้วพระเจ้าพระสงฆ์ฮักเด้พี่น้องป้องไปก็ฮักก็หอมนี่พ่อแม่นี่ประการที่สอง ประการที่สามเป็นผู้องอาจ องอาจนี่ไปทางไหนยางไปใส่กสง่าพาเผย ปลื้มอกปลื้มใจในบุญในท่านเจ้าของ ต่อไปนี่ผู้ใดเป็นบุญเอาธรรมาสไปเทศบ้านนั้นบ้านนี้แม่ตุ้ยไปเห็นธรรมาสเขายืมไปก็สิปลื้มใจได้แม่บัดนี้โอ้ยพี่น้องเพิ่นได้ใส่พี่น้องเพิ่นได้สอย แห่จิตใจเบิกบานเซนอุลา ประการที่สี่ เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสติจังใด แม่นจะตายก็บ่หลงตัวเอง บ่ประมาทในชีวิตตัวเอง บ่ประมาทว่าโอ้กูเฒ่าแล้วตัว นี่ กูควรสะสมบุญไว้ เฮาต้องมีสติเฮาอย่าได้ประมาทอย่าได้หลงอย่าเลิง อายุเฮานี่บ่ได้หลายไปหนาได้แม่ตุ้ยเด้อ มีแต่น้อยไปหนาอีแม่ตุ้ยจักปีแล้วขออนุญาตนี่
จ้ะเจ็ดสิบสองจ้ะ
เจ็ดสิบสองปีแล้ว จากมือเกิดมาฮอดมือนี้เจ็ดสิบสองปี จากมือนี้ไปหามือนั่น บ่ฮอดเจ็ดสิบสองได้แม่
จ้ะ
ขันเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสองก็เป็นร้อยสี่สิบสี่ผุนเด้
แล้วมันสิฮอดไสดอก
มันบ่ฮอดเนาะแม่เนาะจักสิฮอดใส่ฉะนั้นมันเหลือน้อย
โอ้ยไปฮอดแม่เนาะ
มัน ให้มันไปฮอดติ <laughs> เพิ่นยาคู่ว่า เพราะฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่เฮามีสติเด้
เออเออ
อ บ่หลงตัวเอง
บืนเอาตัวเออบืนเอา
บ่หลงความประมาทอย่าประมาทที่ชีวิตของตนเอง ประการที่ห้าประการสุดท้าย เป็นอย่างคนคืออยากเฮ็ดบุญกฐิน เป็นอย่างเฮ็ดบุญกฐินคนจังอนุโมทนาหลาย เป็นอย่างเขาคือยินดีปรีดาในบุญกฐินขนาดนี้ ประการที่ห้าบอกว่าแม้แต่เราตายไป เราจะไม่ได้ตกนรกหมกไหม เราจะได้ไปชั้นฟ้าเมืองสวรรค์ นี่แหละอีพ่ออีแม่เอ้ยผู้ใดกับปรารถนาตายไปแล้วก็อยากไปสวรรค์นี่ เออนั่งอยู่เทิงธรรมาสน์นั่งอยู่เทิงอาสน์สงฆ์นั่งอยู่ทั้งลุมทั้งลางปรารถนาแม้แต่ตายไปก็อยากได้ไปสวรรค์เมืองนิพพาน ญาติโยมเอ้ยเฮาจะไปสวรรค์ไปนิพพานได้ เฮายังมีชีวิตอยู่เฮาสะสมสร้างบุญไว้ โบราณเพิ่นว่าบุญบ่ได้เป็นนายเขาเพิง บุญบุญนี้เป็นสื่อแห่งความสุข สิลอยวันพันยุคทุกสมัยบ่ไล่ทีม ไผได้ซีมไผเห็นน้องไผได้ร้องนั่นสิมวนเขอชวนชวนญาติพี่น้องมาล่องสร้างก่อกัน แม่ใหญ่เอ๋ยเพิ่นว่าบุญนี้นั่นเห็นให้เกิดในเมืองแมน ถึงสุขาวดีแดนเทพพระไทยเพิ่นทรงเทิง บ่หอนเที่ยวทางเบิงเห็นพระพรหมบ่มมบอนสิบ่พอหมอน้ำหอนน้ำอยู่บ่ติวตำบุญนี่แล้วแสนประเสริฐเลิศล้ำให้ทำแต่กองกุศลผลอเนกขนานับบัดเทือหลังยังอยู่ สุขีนั่งยังคูนคำทำบุญไปเวน้ำเน ฝากโยมพ่อโยมแม่เพิ่นว่าไพ่ภาคหน้าพุ่นไปหน้าสิหงเฮือง อันนี้เป็นคำสอนแต่เบื้องพุทธศาสพระโคดม องค์มุนีนายกเพิ่นเปิดทางแต่ปางนั้น อนิจจังบ่มีมันอนันตังมันบ่เที่ยงนี่แล้วอนิจจังนี่แหละมันสิแปรปันปีนปีนแท้อยู่บ่ถอย สังขารานับมือคอยนับเมื่อคอยตามจุดสัตว์หรือคนกะมวยหมดบ่อยู่ยื่นขืนใด จาละในแต่เพียงขอล่อฟังยังเสียวา ฝูงศรัทธาคณะญาติพี่น้องพากันตองทวนที่แล้วเห็นแก้วแก่นพระธรรมเด้อสาธุเทศในนิทานเรื่องกฐินขันกจบ